ว้าว นี่คือหลอดไฟไล่ยุงในระบบโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ให้แสงสีส้มนะครับ ตัวนี้เรามาดูการทำงานของมันนะครับ เปิดไฟก่อน ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟ LED ไล่ยุงของแท้เลยนะครับจะมีโลโก้รูปยุงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว การใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ อาจจะมีตัวหลอดให้แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ การทำงานนะครับ ตัวหลอดสามารถชาร์จได้ทั้งไฟบ้าน แล้วก็ชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะชาร์จกับไฟบ้านนะครับ เราก็เพียงเอาหัวชาร์จ USB ของโทรศัพท์เนี่ยเสียบได้เลย แล้วเราก็มาชาร์จกับที่หลอด นะครับ เสียบชาร์จได้เลย หรือถ้าลูกค้าไม่มีไฟฟ้า เราก็สามารถเอาไปชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงแผงโซลาร์เซลล์ที่เราให้นะครับ เป็น USB ลูกค้าสามารถเอาสายโทรศัพท์นะครับ มาชาร์จได้อีกด้วยเป็นการประยุกต์การใช้งานได้อย่างดีเลย ตัวแผงโซลาร์เซลล์กับหลอดนะครับ มีระยะห่างกันได้ถึง 6 เมตรเลยทำให้วางในตำแหน่งที่ไกลกันได้ แล้วก็รับแสงแดดได้ดีนะครับ เรามาดูการทำงานของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานก็สามารถกดปิดเปิดที่สวิตช์ที่ด้านหลังหลอดได้เลย หรือจะกดปิดเปิดที่รีโมทคอนโทรลที่แถมมาให้ก็ได้นะครับ โดยเราสามารถเลือกความสว่างได้ สองระดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นความสว่างสูงสุดนะครับ ซึ่งเมื่อแบตเต็มนะครับ ความสว่างระดับนี้เราจะอยู่ได้อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลย ต่อมาเลือกความสว่างระดับปานกลางนะครับ ตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าต้องการใช้ทั้งคืนก็ควรเลือกความสว่างเป็นระดับปานกลางนะครับ ส่วนความสว่างระดับ3นี่นะครับ จะเป็นแบบไฟกระพริบ ซึ่งไปประยุกต์ใช้กับเป็นระบบไฟฉุกเฉินได้นะครับ เวลารถเสียหรือมีอุบัติเหตุ เราก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ มาดูด้านในหลอดกันดีกว่านะครับ ด้านในหลอดนะครับจะมี เม็ด LED นะครับ จะเป็นแสงสีส้ม ตัวนี้มีเม็ด LED ถึง 50 ดวงนะครับ ให้กำลังวัตต์ถึง 120 วัตต์ เรียกว่าให้แสงสว่างที่มากแล้วก็กลายเป็นพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้าน PN Plaza ของเราเลยนะครับ หลอดไฟไล่ยุงในระบบโซลาร์เซลล์ของแท้ใช้งานง่ายแล้วก็ใช้ดีนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เราจะมาลองรีวิวการใช้งานจริงนะครับ ของหลอดไฟไล่ยุงและแมลงแสงสีส้มของเรานะครับ ดูนะครับ ดูแสงที่ออกนะครับจะเป็นสีส้มเลย ดูจากผนังนะครับ นี่ จะเป็นสีส้มๆเลยนะครับ จริงๆแล้วพวกนี้เป็นสีขาวนะครับ แต่พอผ่านหลอด แสงสีส้มไล่ยุงโซลาร์เซลล์ของเราแล้วก็จะออกเป็นสี ส้มๆเลย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังปกติจะเป็นป่าเป็นทุ่งหญ้านะครับดูมืดไปหมด ปกติตรงนี้จะมียุงและแมลงเยอะมากๆครับ แต่พอเราเปิด ตัวหลอดไฟไล่ยุงและแมลงระบบโซลาร์เซลล์ของเราแล้วดูนะครับ แทบจะไม่มีแมลงหรือยุงมากวนเลยครับเรียกว่าใช้งานได้จริงได้ดีและได้ผลเลยนะครับเนี่ยดูผนังแสงสีส้มครับ เรียกว่าใช้งานได้ดีเลยครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน PN พลาซ่า เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนการตั้งค่าโหมด auto กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากต่อแผงเข้ากับหลอดไฟแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำการตั้งค่าโดยใช้รีโมทนะคะ กดไปที่ on นะคะ เพื่อเปิดหลอดไฟ1ครั้ง หลังจากนั้นเราก็กดที่โหมด auto นะคะ ให้ไฟกระพริบแบบนี้3ครั้งนะคะ เท่านี้ค่ะ ตัวหลอดไฟของเราก็จะเข้าสู่โหมด auto เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีแสงแดดนะคะ ไฟก็จะไม่ติดนะคะ แต่ถ้าเป็นโหมดกลางคืนนะคะ ไม่มีแสงแดดแล้วไฟก็จะติดขึ้นมานะคะ แล้วก็หลอดไฟก็จะทำงานได้ปกติเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องตั้งค่ายุ่งยากอะไรนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ใช้หลอดไฟในโหมด auto แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ